สวัสดีค่ะ ร้านนครภูไทนะคะ วันนี้ยายปรางจะมาแนะนำอย่างอีก
รีดผ้าไหมค่ะ
อบผ้าแล้วก็อัดผ้ากาว อันมีเสียงเรียกร้องมานะคะว่า ให้ทำให้เบิ่งอีกแน่ว่าซั่น ทำให้ดูอีกแน่ ลงอีกหลายๆ ซ้ำหลายๆ เทื่อ แม่นบ่ <laughs> เอาก่อนที่จะอัดผ้ากาว วันนี้ก็เอาเป็นผ้าไหมเหมือนเดิมนะคะ ยังบ่ได้ทำผ้าคาม เอามาอบ มาอบนี่คือมารีดด้วยเคลือบเงา เคลือบเงาก็คือนี่ค่ะ ขวดสีเหลืองๆ นี่นะคะ เนี่ยน้ำยาเคลือบเงานครภูไท ตัวนี้จะบำรุงรักษาผิวให้นุ่ม ให้อิ่มให้นุ่มให้เงา เพิ่มความเงานะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็มาผสมน้ำ แล้วก็ฉีดรีดค่ะ ผ้านี้จะเงาแล้วก็จะเรียบ ลดความไอ้ที่เป็นหยาบกระด้างนะคะ ลดลงให้มันนุ่มมันนวลนี่ค่ะ อันนี้มาทำอีกซ้ำอีกคลิปหนึ่งนะคะ รีดให้ถึงความร้อนนะ อ่อนหลายก็ไม่ผ้าบ่คลาย เส้นใยไม่คลาย ให้ความร้อนขึ้นระดับกลางขึ้นไป กลางสูงขึ้นไปอีก ให้ความร้อนถึงให้เส้นใยคลายเรียบ กันยืดกันหด เคลือบไปเรื่อยๆ นะคะ ฉีดรีดไปทีละส่วน อันนี้ด้านหน้าแรกเนาะ อีกหน้าหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจ้ะ โอ้ เพิ่นคล่องแล้ว เพิ่นรีดจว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 ดเลย รีดไปรีดไปค่ะ ไอ้ผ้าถ้าบ่แม่นใยขวางนะ มันก็สิบ่ยากปานใดเนาะ อันนี้ใยมัน ไอ้ลายมันเป็นลายหมี่ลายไหม มันบ่แม่นเส้นตรงนะคะ ที่เราต้องระวังเรื่องเส้นให้มันตรง อันนี้เป็นลายหมี่ลายไหมก็จะง่ายขึ้นมาแน่ ผ้าผืนนี้สวยงาม เป็นผ้าไหมผสมโทเลเนาะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะมาฉีดรีดเคลือบลงไปได้ค่ะ ให้ใยมันคลายให้มันเรียบ กันยืดกันหด บ่ให้มันยืดมันหด เสร็จแล้วอีกเอาอีกด้านหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เอาอีกด้านหนึ่งให้มันเรียบทั้งสองด้าน รับประกันว่าบัดนี้บ่ยืดบ่หด อัดผ้ากาวได้แน่นปึงเลยล่ะ บ่ลอก ผ้าที่มันเรียบแน่นอยู่กับผ้ากาวแล้วก็ทำนิ่มๆเนี่ยมันจะสวยงามเลย เราทำนิ่มแล้วก็ทำได้ เพราะว่าผ้ากาวยึดไว้แล้ว แล้วก็จะมีความเรียบชัดเจน คนใส่ก็เนียบเวลารีดออกมา ดูลื่นดูไหลดูเบาเป็นธรรมชาติ เวลาเราเอาไปตัดนะคะ นี่แหละค่ะการอบผ้าก่อนตัดนี่ถึงว่าสำคัญ ผ้าเวลาเราตัดออกมามันจะได้งามงาม มันสิบ่ย่นบ่คืนตัว ถ้าการที่ไม่อัดผ้ากาวนี่ก็สวยอยู่ค่ะ แต่การยับหรือการคืนตัวนี่อาจจะเร็วกว่าที่เราบ่อัดผ้ากาว แต่ว่าตัวเองนะมีความรู้สึกว่าเวลาเราอัดผ้ากาวแล้วก็มาลงน้ำมันลงน้ำเคลือบเงาเข้าไป ให้มันนิ่มๆนี่รู้สึกว่ามันงามมันเงา แล้วเวลาใส่ก็ไม่ยับลูกค้าที่เพิ่นก็ชอบแนวนี้ค่ะ เพิ่นว่าไม่เอาบ่เอาแน่นเอาแข็ง แต่เพิ่นจะชอบนิ่มๆบ่เอาใส่แล้วก็บ่ยับเลยนี่ค่ะ ลูกค้าจะติดใจ อันนี้ด้านที่สองนะคะ รีดให้คลายให้เรียบ และบัดนี้เราก็จะได้เตรียมอัดผ้ากาว ผ้ากาวก็เอาลงชุบในน้ำเลยนะคะ ลงชุบให้ทั่ว เม็ดกาวที่อยู่ในผ้ากาวจะได้ละลาย คนไปชุบให้ทั่ว ให้ผ้าไอ้น้ำซึมซับในผ้ากาว เม็ดกาว เม็ดเล็กๆ ให้ละลายให้ทั่วถึงประมาณสักนาที2นาที คนไปชุบไปให้มันทั่ว ถ้าไปฉีด เม็ดกาวไม่ละลายมันก็จะเด้งออกมาอีก จ้า อ้าว เอาอีกจักนิดนึงเนาะ ประมาณนาที2นาทีจ้าแล้วก็เอาขึ้นมาวางในตะกร้าเลยค่ะ เอามาวางในตะกร้า ผึ่งให้สะเด็ดน้ำจ้ะ ผึ่งออกไปให้สะเด็ดน้ำ ให้หมาดแล้วค่อยเอาไปอัดเลยนะคะ มาดูต่อค่ะ พอเฮาอบผ้าไหมเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ผ้ากาว เราก็เอาไปแช่น้ำสัก1-2 นาที วางให้หมาดแล้วเราก็จะเอามาอัดเข้ากันนะคะ ดูทางผ้าไหมจะเป็นทางผิด หันหน้าเข้าหากับผ้ากาว อัดหันหน้าประกบกัน เอาลงไปเลยค่ะ ให้เอาเข็มหมุด กัดไว้ค่ะ ทำให้ผ้าเรียบเนี่ยผ้าจะมีความหมาดอยู่ จุบๆลงไปจะบ่เคลื่อนเตา ถ้าผ้ากาวนี่มันแห้ง เราก็สามารถฉีดได้ตามปกติค่ะ อัดไปบ่ให้ฟองอากาศเข้านะ ไล่อากาศ ออกไปให้มัน เอาไปทีละน้อย จากด้านใดด้านหนึ่งไล่ไล่ไล่เลื่อนออกไป อย่าให้ฟองอากาศเข้าเด็ดขาดบ่ให้มันพอง ไล่ให้มันเรียบไปก่อนให้มันสุดผืน แล้วเวลาสุดผืนแล้วก็จังมารีดอีก ลองเบิ่งดู มันจะเรียบผ้า กาวที่เราเอาไปแช่นี่เม็ดกาวมันก็แตกละลาย มันก็ทำให้อัดติดกับผ้าไหมได้เรียบได้แน่นนะคะ เพราะว่าเม็ดกาวมันละลายหมดแล้ว ผ้าไหมเราก็อบเรียบร้อยแล้วตามขั้นตอน เพราะฉะนั้นต้องอบก่อน ตามหลักของการที่จะตัดผ้าไหมนะคะ อบก่อนตัดแล้วก็อัดผ้ากาวนี่ก็ทำให้มันละลาย แช่น้ำแล้วค่อยเอามาอัดเข้ากันค่ะ ผ้าจะไม่มีปัญหาเลยเวลาซักมันจะบ่หลุด ใยผ้าไหมก็ปรับมันก็นุ่มเนียน บ่แข็งกระด้าง มันก็เวลาไปลงน้ำซักมันก็บ่หักค่ะ แล้วก็มีผ้ากาวยึดไว้อีกรอบนึงก็รับรองไม่หัก แต่ที่ย่านที่แรกที่บ่ให้ลงน้ำเพราะว่าอย่างว่าผ้านะมันยังแข็งใยมันยังแข็ง เอาไปลงน้ำมันก็จะแบบ มันใยมันจะบอบช้ำหรือว่ามันจะ ถูกน้ำแล้วมันจะเละเข้าหากันค่ะ มันก็บ่สวยเวลาเราเอามารีดมาอย่างมันก็เห็นรอย ยับหมดเลย มันจะเห็นชัดมากค่ะ เอาคืนบ่ได้เด้อตัวใดที่มันเละมันหักไปจับบิดจับรูดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังค่ะ ทำตามขั้นตอนก็โอ้ยสวย ถึงเรียบร้อยแล้ว ถ้าส่วนปลายมันที่มันแห้งเราก็ค่อยฉีดน้ำเข้าไปอีกนะคะ เรายังบ่ได้อัดผ้าคามเนาะรอบหลังยังค่อยอัดผ้าคามเบิ่ง ผ้าครามก็ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะ รับประกันเลยรับรองไม่หลุดไม่ลอก เพราะว่าตอนที่เวลาเราไปซักเราก็ซักมือ เราก็ถนอมด้วยน้ำยาทั้งเคลือบเงาเข้าไปความเรียบความมันค่ะรับรองว่าผ้านี้จะสวยตลอดเลยค่ะ ใยกับบ่ฮักอยู่ได้นาน เป็นมรดกตกทอดได้เนาะ ผู้ใด <laughs> ผ้าสวยๆไปก็อยากเอา ยังใส่ได้ยังเป็นมูลมรดกใส่ต่อไปได้ บ่แม่นนะคะ เป็นหมู่นี่ก็เอาไปเก็บไว้ เอาไปเก็บดองไว้ คือสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะ ก็ทำให้ดีใจว่า เออ ว่าผ้ายังเอามาใช้ได้ เฮาก็รักษาต่อไป แทนที่สิเก็บไว้ในตู้ไว้โชว์ เอามาใช้อีก ผ้ายึดกาวมันก็บ่ขาด บ่ลอก บ่ผุนะคะ ก็เป็นการรักษาอยู่ได้นาน จุบไป ให้มันแน่นค่ะ ทับ ทับ ทับไป ไล่ ไล่อากาศตั้งแต่ตรงนี้ ให้มันแน่นเรียบ ไล่ ไล่ไปทีหลัง อย่าวางเตาไอ้ข้ามหน้าข้ามหลังนะคะ ไล่ ไล่ออกไปทีละหน่อยให้อากาศมันออก ไม่ให้มีอากาศ ให้ฟองอากาศมันออกจนหมดค่ะ เนี่ยยังไม่เคลื่อนเตาก็จุบๆ ไปก่อน ที่จริงวางในโต๊ะแบบนี้ก็สบาย ก็คล่องอยู่นะคะ ก็บ่ยากลำบากปานใด เพราะว่าถ้าเราทำถูก วางให้ถูกที่ กัดเข็มหมุดหยังกะ มันก็พอได้อยู่ บ่ถึงกับลื่นไหลเนาะ วางได้ดีอยู่ บางทีเฮาไปวางกับโต๊ะที่มันออกแบนๆ น่ะ โต๊ะกว้างๆ น่ะ บางทีอาจจะทำยากกว่านี้ค่ะ เพราะมันบ่ค่อยแน่น อันนี้เป็นโต๊ะรีด มันจะสวยแน่ มันจะมีความโค้งขึ้นมา ทำให้ไอ้ผ้ามันอัดมันติดดีนะคะ ดีกว่ามันเป็นแบนๆ จุ๊บๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ถือว่าไม่ยากนะคะนี่ ถ้าเราทำแบบนี้นะ ผ้าลูกค้าก็สวย ไม่มีปัญหาหลังการซัก แล้วก็ไม่หลุดไม่ลอกค่ะ เพราะว่าเขาถนอมด้วยการซักมืออยู่แล้ว ดูแลเคลือบ ตั้งแต่น้ำยา ตั้งแต่ตอนซักเนาะ ดูแลตั้งแต่ตอนซัก แล้วก็มาอาบให้มีความเรียบ แล้วก็รีดด้วยเคลือบเงาค่ะ อัดจนหมดผืนแล้วเนาะ ทีนี้ก็เฮาก็มาไล่เคลื่อนเตาได้นะคะ มาเก็บงานที่มันยังบ่เรียบร้อยเนาะ นี่มาซ้ำอีก เคลื่อนเตาได้ เคลื่อนไปค่ะ เพราะว่าเฮาฟองอากาศหมดแล้ว ทีนี้นะผ้าเรียบหมดแล้ว เฮาก็เคลื่อนเตาได้ เก็บงานซะก่อนให้มันเรียบร้อย เก็บงานให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นการรีดซ้ำอีกนิดนึง เคลื่อนเตา เอาริมเก็บริมเก็บหยัง ส่วนที่มันยังเหลือด้านข้างเนาะ มันยังอาจจะยังบ่ติดปานใดนะ เฮาก็มาเก็บงานอีก ให้หมดผืนเลยนะคะ ด้านผ้ากาวนี่รีดไล่ให้หมดผืนอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย เคลื่อนเตา รีดไปธรรมดานี่แหละค่ะ เป็นการซ้ำให้มันติดให้มันแน่นเข้าไปอีก จากริมตรงกลางหรือไม่อย่าง อย่าให้มันทับเด็ดขาด เพราะว่าในรอบแรกเราทำไปมันเรียบแหละ การเคลื่อนเตาก็ต้องระวังนิดนึง ค่อยๆสไลด์ไป เฮาบ่ต้องฉีดน้ำอีกก็ได้ เพราะว่าผ้ามันให้มันแห้ง บ่ให้มันชื้นอีก บ่จำเป็นต้องฉีดน้ำ ยกเว้นว่าตัวที่มันยังบ่ติดด้านข้าง แต่ตรงกลางนี่น่าจะติดหมดแล้วล่ะ เก็บงานรีดไป บ่ต้องฉีดน้ำ ยกเว้นว่าตัวนี้คือบ่อยากเด้งๆขึ้นมา ฉีดอีกก็ได้คือกัน ด้านข้างตรงกลาง สำคัญว่าบ่ให้มันชื้นนะ ทำให้มันแห้ง เพราะฉะนั้นก็บ่จำเป็นก็บ่ต้องฉีด ยกเว้นว่ามันไม่ติดนะคะ ไล่ไปให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ซ้ำลงไป บ่มีเด้ง บ่มีลอก ดิ้นยังไงก็ไม่หลุด รีดไปจนสุดผืนนะคะ เรียบหมดแล้วเนาะ เก็บด้านข้างเรียบร้อย มานี่ก็ปิ้น <laughs> กลับทาง บ่แม่นปีน <laughs> กลับทางถูก กลับทางผ้าไหมมารีด บ่ได้แม่นปีนเผาเด้อ กลับทางไอ้ถูก เอามาเก็บงานอีกรอบหนึ่ง เนี่ย ด้านผ้ากาวเรียบร้อยแล้ว ก็เอาด้านถูก บ่ฉีด รีดลงไปให้มันแห้ง ฉีดมันก็ชื้นอยู่นะคะ รีดเลยเด้
สไลด์แล้วนะคะ
จ้า เคลื่อนเลยรีดให้มันเรียบเป็นหน้าเดียวกัน เก็บงานอีกด้านนี้ ให้มันเรียบ เฮารีดสองด้านเลยเด้ อันนี้ เคลือบเงาเข้าไปสองด้านแล้ว ทีนี้เฮาอัดกาวแล้ว เฮาก็จะมารีดอีกด้านนี้ เก็บอีกให้มันเรียบ ให้มันงาม ซ้ำลงไปอีก ก็ยังว่าอันผืนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งมันสิแล้วอยู่บ่ <laughs> อัดอยู่นั่นแหละ มันติด ให้มันบ่หลุด รับประกันเลย ไม่หลุดไม่ลอกจ้ะ เอาไปจนสุดผืน นั่นแหละค่อยๆสไลด์ไปเฮาบ่ดึงผ้า ทำตามขั้นตอนนี่สวย สวยเงางามไม่ใยไม่หัก ทางถูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เก็บงานริมอีก เก็บริม พับเข้าหากันค่ะ เก็บริมบน ให้มันเรียบ หน้าหลังจ้า ให้มันเรียบ เก็บงานว่าง่ายๆค่ะ ให้มันเก็บงานรีดเข้ากัน ริมบนริมล่าง แล้วล่ะค่ะบัดนี้เรียบร้อยจ้า ริมข้างล่าง สอนละเอียดละเอียดทุกขั้นตอนจ้า เพื่อนๆลองดูนะคะ รับประกันเลยสูตรนี้นะบ่หลุดบ่ลอก แถมผ้านิ่มสวย เงางามเป็นธรรมชาติจ้ะเอาพับเก็บเตรียมส่งลูกค้า ผ้าเรียบเงาสวย เป็นสามพับจ้ะเก็บงานอีกตรงกลางเก็บเข้าไปจ้ะเอาริมกลางสไลด์ให้เป็นเนื้อเดียวกัน สวยงามมากผืนนี้นะจ้ะผ้ากาวยึดไว้ก็ถือว่าน้ำหนักพอดีเนาะบ่แข็งบ่กระด้าง นิ่มแต่ว่าเรียบอยู่ตัว เป็นการรักษายึดใยผ้าไว้อยู่ได้นานนะคะ ทีนี้รีดเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บงานดูเอาแบบนั้นบะเออจ้าสวย เรียบร้อย ผ้ากาวผืนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เตรียมไปตัดได้นะคะ การตัดเย็บก็จะเข้าปกเข้ากระเป๋าได้สวยงาม เพราะว่าผ้ามันเรียบแล้วทำให้งานของเราละเอียดขึ้น ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ